สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมฟิวเองนะครับจากช่อง Sharing Trade School ครับและในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับอีกหนึ่งโบรกเกอร์ที่น่าสนใจมากๆ ในตลาดตอนนี้นะครับซึ่งนั่นก็คือ Mitrade นั่นเอง แต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงฟีเจอร์เด็ดๆแบบเจาะลึก วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Mitrade ในแง่ของความเป็นมา ความน่าเชื่อถือกันก่อนสักนิดนะครับเพื่อความมั่นใจของพวกเราเหล่านักเทรดครับผมสำหรับความเป็นมาขององค์กรที่ชื่อว่า Mitrade นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2011 นะครับโดยทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพ และเชี่ยวชาญในวงการของการเทรดการลงทุน และที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการทางเงิน หรือ FinTech นั่นเองครับ ทุกคนนะครับจะสังเกตให้เลยว่า Mitrade นะครับเป็นแพลตฟอร์มไม่กี่แพลตฟอร์มในวงการ Forex นะครับที่มีแพลตฟอร์มเทรดเป็นของตัวเองนั่นเองเนาะเป้าหมายของเขานะครับก็คือการให้บริการการซื้อขายสัญญาการซื้อขายส่วนต่าง หรือ CFD นั่นเอง ในสินทรัพย์หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex หรือ Foreign Exchange เนาะสินค้าโภคภัณฑ์ดัชนีหุ้น หุ้นต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งสกุลเงินดิจิตอลก็มีให้เทรดครบครัน ในด้านความน่าเชื่อถือเนี่ยหรือ regulation นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับการเทรดในโบรกเกอร์ Forex นั่นเองเนาะสำหรับ Mitrade นะครับได้รับการกำกับดูแลจากหน่วยงานทางการเงินที่น่าเชื่อถือหลากหลายแห่งทั่วโลกเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ ASIC นะครับจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดมากๆนะครับหรือจะเป็นใบอนุญาตตัวของ CIMA นะครับตัวนี้ Mitrade ก็มีเหมือนกันครับแล้วก็สุดท้ายเลยเนาะตัวของ FSC Financial Service Commission การที่โบรกเกอร์ Mitrade นะครับได้อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหลายหน่วยงานที่น่าเชื่อถือแบบนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยืนยันถึงมาตรฐานการดำเนินงาน แล้วก็การควบคุมทางการเงินที่เข้มงวดรัดกุมได้อย่างดีเลยครับพอรู้จักที่มาที่ไปความน่าเชื่อถือ แล้วก็มาตรฐานของ Mitrade กันพอสมควรแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะมั่นใจกันนิดนึงแล้วใช่ไหมครับว่าเครื่อง Mitrade นะครับน่าเชื่อถือแล้วก็ใช้เทรดได้นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูฟีเจอร์หลักๆ ที่น่าสนใจในการใช้งานจริงของ Mitrade กันต่อเลยดีกว่าครับว่า Mitrade นะครับมีความน่าสนใจมีอะไรที่น่าใช้บ้าง เมื่อกี้ตอนผมเกริ่นเข้าไปด้านต้นเลยว่า Mitrade มีแพลตฟอร์มเทรดของตัวเองถ้างั้นทุกคนนะครับสามารถมาที่หน้าเทรดตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าเพื่อที่จะเข้าไปในหน้าเทรดปกตินะครับของ Mitrade เนี่ยให้เรามาที่เว็บไซต์หลักเลยนะครับผมก็คือ mitrade.com แต่ตัวนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษนะก็จะเป็น mitrade.com/en นั่นเอง ในตัวนี้นะมันจะมีแท็บด้านบนครับคือคำว่า market trading learn แล้วก็ about us สำหรับคนที่อยากจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Mitrade นะครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเนี่ยก็สามารถมากดอ่านที่คำว่า about us ได้ ตรง about us เนี่ยครับก็จะมีเรื่องของ about Mitrade our reward รางวัลที่เขาได้รับเนาะซึ่งผมบอกเลยว่าเขาได้รับรางวัลเยอะมากๆโกแบบประมาณ 2 นาทีเลยก็จะหมด Media Center อันนี้ก็จะเป็น media ของเขา Client Fund Security นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้ Mitrade นะครับโดดเด่นมากเลยก็คือการการันตีความคุ้มครองเงินทุนของลูกค้า Fee and Charge อันนี้คือเรื่องของค่าธรรมเนียม Affiliate นะครับอันนี้ก็คือโปรแกรม Affiliate เนาะแล้วก็สองสุดท้ายก็ผม Contact Us Frequently Asked Question อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ถูกพบได้บ่อยเนาะแล้วก็สุดท้ายก็คือ Help Center ฝั่งซ้ายถัดมาครับผมก็จะเป็นตัวของ Learn ครับ Learn อันนี้เป็น Academy เนาะเหมือนกับแพลตฟอร์มที่เราสามารถมาเรียนรู้ได้ครับว่าการเทรดนะครับมีเทคนิคอะไรบ้าง Mitrade ก็จะ provide knowledge ตรงนี้ให้เราด้วย ส่วน 2 อันสุดท้ายครับก็คือ Trading ตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับการซื้อขายครับ ไม่ว่าจะเป็น Trading Platform Trading Analysis Forecast Economic Calendar News Market Data Settlement Risk Management แล้วก็ Contract Specification นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับการเทรดหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของ Trading Platform แล้วก็ Trading Analysis กันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าเดี๋ยว go over อันสุดท้ายกันก่อนครับ ก็คือ Market ครับ Market ตรงนี้นะครับเราสามารถดูได้ทั้งหมด 5 Market ด้วยกัน ก็คือ Forex Indie Commodity Share แล้วก็ ETF นะครับ ทั้งหมด 5 อันนี้ Mitrade เทรดได้หมดเลยนะครับสำหรับในประเทศไทยเนี่ยหลาย ๆ คนนะครับที่ผมรู้จักแล้วก็ผมสังเกตเห็น หลาย ๆ คนที่ถ้าเขาจะเทรดพวก Index นะครับก็จะใช้ Mitrade นี่แหละในการเทรดนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ไม่กี่โบรกเกอร์ที่เราสามารถใช้เทรด Index ต่างชาติได้ เมื่อเราดูแท็บเรียบร้อยแล้วเนาะด้านบนเดี๋ยวเรามาดูหน้าโฮมเพจของเขาก่อนดีครับว่าในโฮมเพจนะครับมีฟีเจอร์อะไรที่น่าเล่นบ้างนะครับเริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับในหน้าจอตอนนี้เนาะทุกคนจะสังเกตเห็นอะไรครับอันนี้คือฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดของ Mitrade เลย ซึ่งสามารถใช้ได้เฉพาะในแอป Mitrade มือถือเท่านั้น เป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถคุยกับ ChatGPT ที่เป็นลักษณะเราสามารถพูดคุยกับ AI Mitrade ได้นะครับถามคำถามเรื่อง report ทางการเงิน ถามคำถามเรื่องสภาพสภาวะตลาด ถามคำแนะนำเรื่องการเทรดนะครับก็สามารถถามได้ผ่าน Mitrade GPT Assistant ได้เลย ซึ่งเป็นแอปเฉพาะในมือถือของ Mitrade เท่านั้นเนาะใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับโหลดได้เลยเนาะมีลิงก์ใต้ description นะครับทีนี้เดี๋ยวลงมาล่างกันแป๊บหนึ่งครับผมตรงล่างตรงนี้ก็จะเป็นการขายแพลตฟอร์มของเขานะครับก็จะมีให้ดูว่า popular asset นะครับมีอะไรบ้าง เราสามารถเลือกดูต่อเลยครับว่า forex โอเค มี chart มี change มี trade commodity มีอะไรบ้างนะครับ มีทอง silver platinum palladium index share แล้วก็ ETF ทั้งหมดเนี่ยสามารถดูได้ตรงนี้นะครับ ลงมาด้านล่างก็คือเรื่องของการอวด web trader ของเขานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดู web trader กันเนาะนี่ก็จะเป็นการอธิบายครับผมว่าเขา regulate ดีนะครับ ก็คือมีใบอนุญาต มีการ secure ตัวของ Client Fund นะครับ Negative Balance Protection ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มี Customer Service 24/5 นะครับผม 24 ชั่วโมง a day แล้วก็ทุกวันทำการ ลงมาด้านล่างสุดเลยเนาะ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจใบอนุญาตของเขาคืออะไรนะครับเขาก็จะมีการปักใบอนุญาตของเขาเนี่ยครับไว้ใต้ทุกหน้าโฮมเพจเลย เพราะฉะนั้นสามารถ scroll เมาส์ลงมาดูได้เลย โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ของ Mitrade กันดีกว่าครับ ซึ่งนั่นก็คือตัวของ Trading Platform นั่นเองครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในหน้า Trading Platform ของ Mitrade แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของเขานะครับดู modern มากๆเนาะ modern สุดๆเลยนะครับ สามารถเลือกได้ระหว่าง Dark Theme แล้วก็ White Theme นะครับ ตอนนี้ผมเลือกเป็น Dark Theme อยู่ ถ้าปรับเป็น Light Theme ก็จะขาวสวยแบบนี้นะครับแต่ผมชอบ Dark Theme เนาะ โอเค ในตัวของ Trading Platform ตรงนี้นะครับ ก็ลักษณะใช้เหมือนแอปแพลตฟอร์มเวลาเทรดคริปโตเคอเรนซีเลยครับ ก็คือหน้าขวาครับผมจะเป็นหน้าเทรดเนาะ เราสามารถเลือกเทรดได้ครับว่าจะ buy หรือจะ sell จะดู estimate P&L ได้นะครับว่าถ้าสมมุติว่าเรา buy ตอนนี้เนาะ เราใส่ไป1ล็อตนะครับ leverage สามารถปรับได้ตั้งแต่ 1 จนถึง 100 นะครับ สมมติตอนนี้ผมมีการใส่ออเดอร์ว่าผมจะซื้อ1ล็อตนะครับ leverage 100 เนาะ ถ้ามี price movement ทั้งหมดแค่ด้านหน้าแล้วกัน 100 จุดนะครับ ผมจะได้กำไรเท่าไหร่ ก็จะมีการ calculate ให้นะครับว่า estimate PL เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ movement กี่เปอร์เซ็นต์ด้วย มี take profit ไหม take profit ที่ price level เท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นที่ PL นะครับ PL ก็คือเรื่องของตัวกำไรขาดทุนขาดทุนเท่าไหร่ถึงจะไอ้นี่ได้ มี trailing stop นะครับ trailing stop กี่ point นั่นเองเนาะ ตรงนี้นะครับก็คือหน้าเทรดเลยเข้ามาหน้านี้คือหน้าเทรดเลยนะครับ นอกจากเทรดแล้วมีอะไรบ้าง มี information นะครับ information ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลการประเมินตลาดครับผม ประเมินว่าสินทรัพย์ของเราเนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ intraday ก็เขามี release time บอกด้วยนะว่าแบบประเมินแบบนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยมันออกกี่นาทีที่แล้วนะครับ อย่างตอนนี้ในปัจจุบันมันก็ออกเมื่อ 46 นาทีที่แล้วนั่นเอง ก็ต่อไปครับผมก็จะเป็นอันนี้เป็น intraday เนาะก็คือภายในวัน ในแง่ของ short term ออกเมื่อเช้านะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ แล้วก็ในแง่ของตัวสุดท้าย medium term นะครับระยะกลางเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ information เขาก็จะมีแบบว่า trading data settlement ให้นะครับ current price เป็นยังไง ในแง่ของในแต่ละ time frame indicate ตอนนี้เป็นเทรนด์แบบไหนนะครับ ในแง่ของวัน week ชั่วโมง นาที 5 นาที แล้วก็สามารถดูได้ครับผมว่าข้อมูลพื้นฐานเนี่ยทำไมเขาถึงมองว่าเป็น bullish ก็ไล่ลงมาก็จะมีแบบว่า sub chart ดู EMA ดูให้นะครับว่าลักษณะของมันเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็คือหน้าเทรดปกติของ Mitrade นะครับ Trading Platform โอเค ดูทางขวาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปดูตรงกลางกันบ้างครับ ตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าผมโฟกัสที่ทองเดียวใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่อยากดูแค่ทองเดียวเราทำไง เรากดที่คำว่าชาร์ตตรงนี้นะครับ แล้วแบ่งชาร์ตได้เนาะ สามารถแบ่ง2สินทรัพย์พร้อมกันได้ เหมือน TradingView เลยครับตรงนี้ไม่มีอะไรต่อไปครับผมมาดูที่ทางซ้ายครับ ตรงนี้นะครับทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวราคา แล้วก็สินทรัพย์ที่เราสามารถเลือกดูได้นะครับ อันแรกคือ favorite ครับ favorite คือสิ่งที่เราติดถูกใจไว้นะครับ ก็ดูได้เลยเนาะว่าชอบอันไหนบ้างก็สามารถกดแบบกดเปลี่ยนไปได้เร็วๆเลย แล้วก็ recently view นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของสินทรัพย์อันล่าสุดที่เราเพิ่งดูไป แล้วก็ถ้าเราอยากดูสินทรัพย์ใหม่ๆ เช่นสมมติผมสนใจตัวของ USD JPY นะครับ ผมก็มาพิมพ์ด้านบนเนาะ แล้วก็พิมพ์ USD JPY แบบนี้ก็จะเปิดกราฟของ USD JPY ให้เราแล้วนะครับ เมื่อเราดูหน้าเทรดปกติเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เราลงมาด้านล่างครับผม ด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะมีออเดอร์อยู่ครับผมว่าเราเปิดออเดอร์อะไรบ้าง เรากำลัง pending order อะไรอยู่ history ของเรานะครับว่าเรามีผลเทรดยังไงบ้างครับ ตรงนี้ก็ใช้ดูง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเราจะแก้ไขตัวของ take profit stop loss เนี่ยเราก็สามารถแก้ไขจากตรงนี้ได้เลย ข้อดีหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับของ Mitrade ก็คือเราสามารถจุดเด่นหนึ่งอย่างของ Mitrade นะครับก็คือเวลาเราเทรดเนี่ยครับจะไม่มีค่าคอม แล้วก็ spread เนี่ยต่ำมากๆเลยสำหรับหน้าเทรดปกตินะครับก็จะมีเพียงเท่านี้แหละเนาะแล้วเหลืออีก2แท็บครับผมก็คือแท็บตัวของ Market ครับ ตัวของ Market เนี่ยครับเราสามารถดูราคาชาร์ตของหลาย ๆ ราคาได้พร้อมๆกัน โดยอย่างตอนนี้เนี่ยผมดูเป็นในแท็บของ Popular นะครับ อันนี้ก็คือสินทรัพย์ที่ยอดนิยมในแพลตฟอร์มตอนนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะ ถ้าผมจะดูจาก Favorite ของผมก็สามารถมากดที่ Favorite ตรงนี้ได้นะครับ หรือจะดูที่ Forex เราก็สามารถกดที่ Forex ก็จะเป็นค่าเงิน Forex ยอดนิยมนะครับขึ้นมาให้เราดูแบบนี้เลย จะไปดูของคริปโตก็ได้นะครับคริปโตก็จะขึ้นมาง่ายๆแบบนี้เลย เวลาเราเทรดนะครับสมมุติว่าผมดู Bitcoin อยู่ แต่ว่า Ethereum นะครับมันทำราคาได้ สิ่งที่ผมสามารถทำได้คืออะไร ผมก็แค่เปลี่ยนจากชาร์ต Bitcoin ตรงนี้นะครับ ไปกดที่ Ethereum แล้วเทรดได้เลยครับผมในหน้าขวาตรงนี้ ง่ายมากๆ ง่ายสุดๆเลยสำหรับหน้า Market ก็จะมีเท่านี้นะครับ หน้าสุดท้ายแล้วนะครับก็คือหน้า News ครับผม หน้า News ตรงนี้จะเป็นการดูข่าวครับว่าในแต่ละวันเนี่ยมีข่าวอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนี้ก็จะเป็นข่าวเรื่องของกลยุทธ์นะครับ strategy เนาะ ต่อมาก็จะเป็น News ซึ่งเป็นข่าวจริงครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีใครทำอะไรที่ไหน เป็นข่าวเศรษฐกิจ สุดท้ายเลยก็คือ economic calendar ครับผม เกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะใน calendar พวกนี้ สุดท้ายนี้นะครับสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งสมัครเข้ามาใน Mitrade ตัวโบรกเกอร์นะครับก็มีโบนัสการเทรด 100 เหรียญแจกฟรีให้นะครับพลาดไม่ได้เลยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาโบรกเกอร์ใหม่ๆอยู่ ตอนนี้ Mitrade นะครับมีโบนัสเปิดบัญชีใหม่ให้สูงสุดถึง 100 ดอลลาร์เลย เพียงแค่ลงทะเบียน Account นะครับจากนั้นยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยภายใน 30 วันเนี่ยรับไปเลย 20 หลังจากยืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะครับมีการ ID Verification เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะรับอีก 30 เหรียญนะครับแล้วก็หลังจากทำการฝากเงินครั้งแรกไม่จำกัดขั้นต่ำนะครับเท่าไหร่ก็ได้รับเพิ่มอีกเลย 50 เหรียญนะครับรวมเป็น 100 เหรียญเต็มๆเนาะซึ่งโบนัสเงินสดนี้เนี่ยครับสามารถถอนเข้าบัญชีหลักได้เลยหลังจากทำการเงื่อนไขการเทรดสะสมครบตามที่กำหนดแล้วนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับลองดูในเว็บหรือใต้ description ได้เลยนะครับผมจะแปะเว็บลิงก์ไปหน้าเพจนั้นให้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ Mitrade นะครับเป็นโบรกเกอร์ที่มีฟีเจอร์น่าสนใจเยอะแยะเลยครับทั้งเรื่องของต้นทุนการเทรดที่ต่ำเครื่องมือที่ทันสมัยอย่าง TradingView แล้วก็ Mitrade GPT รวมถึงการฝากถอนที่สะดวกสบายมากๆ โดยเฉพาะตัวของ USDT และที่สำคัญครับผมคือความปลอดภัยของเงินทุนที่มีกรมธรรม์คุ้มครองด้วย ซึ่งกรมธรรม์ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่กรมธรรม์ธรรมดานะครับแต่เป็นกรมธรรม์ที่มีมูลค่าสูงถึง 1 ล้าน US ดอลลาร์เลย บอกเลยนะครับว่ามันจะช่วยสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ความสบายใจให้กับเราเทรดเดอร์แบบสุดๆเลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากลองเข้าไปดูอะไรเพิ่มเติมนะครับหรืออยากสมัครบัญชี เพื่อรับโบนัส 100 เหรียญนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าชอบรีวิวแบบนี้อีกก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับการเทรดครับผมวันนี้ผมฟิลจากช่อง Sharing Trade School คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ